Lucky in Love Lucky in Game ที่ Look Good สวัสดีค่ะ พบกับ Look Good อีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ
นอนแก้ผ้าดีอย่างไร ช่วงเวลานอนหลับถือเป็นเวลาที่เราจะได้มีความเป็นส่วนตัวและผ่อนคลายมากที่สุด การนอนหลับให้สบายก็สำคัญเช่นกัน บางคนถึงกับไม่ใส่เสื้อผ้านอน ด้วยเหตุผลที่ว่าใส่เสื้อผ้านอนแล้วรู้สึกอึดอัด รู้หรือไม่ว่าการนอนแก้ผ้านั้นไม่ใช่เรื่องแปลก ทั้งยังมีข้อดีต่อสุขภาพกายและใจอีกด้วย วันนี้เราจะพาสาวๆ มารู้ถึงประโยชน์ที่แท้จริงของการนอนแก้ผ้ากันค่ะ หนึ่ง นอนหลับได้ดีขึ้น จากการรายงานของ The American Academy of Sleep Medicine พบว่าในเวลากลางคืนขณะที่เรานอนนั้น อุณหภูมิของร่างกายเราจะลดลง ซึ่งจะทำให้เราหลับลึกขึ้น ฉะนั้นการใส่เสื้อหรือชุดนอนนั้นจะเป็นการรบกวนกระบวนการปรับลดอุณหภูมิของร่างกายตามธรรมชาติ และระบบการนอนอีกด้วย ซึ่งหากร่างกายของเราถูกรบกวนเรื่องการลดอุณหภูมิ ก็จะทำให้หลับยากขึ้นนั่นเอง สอง ดีต่อจุดซ่อนเร้นของผู้หญิง ดอกเตอร์เจนนิเฟอร์แลนดาเปิดเผยว่าการนอนแบบไม่ใส่อะไรเลย ดีต่อจุดซ่อนเร้นของสาวๆอย่างมาก เพราะอุณหภูมิที่อบอุ่นและเหมาะสมเกินไป จะทำให้เชื้อราและเชื้อแบคทีเรียภายในบริเวณช่องคลอดเจริญเติบโตมากขึ้น ส่งผลทำให้เกิดการติดเชื้อได้ ฉะนั้นการแก้ผ้านอนจะช่วยทำให้ร่างกายและบริเวณช่องคลอดมีอุณหภูมิต่ำลง เกิดการระบายอากาศได้มากที่สุด ช่วยให้เชื้อแบคทีเรียและเชื้อราต่างๆไม่สามารถเติบโตได้ สาม สร้างเสริมความมั่นใจให้มากขึ้น โดยเฉพาะสาวคนไหนที่มีแฟนหนุ่มนอนอยู่ข้างกาย การที่คุณแก้ผ้านอนจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจได้มากขึ้น เพราะเมื่อคุณอยู่ในลักษณะเปลือยกายในขณะที่นอนอยู่ จะทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกเซ็กซี่มากยิ่งขึ้น ซึ่งการที่คุณรู้สึกเซ็กซี่ จะทำให้คุณมั่นใจในตัวเอง และรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นอีกด้วย สี่ ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น การศึกษาในปี สองพันสิบสี่ พบว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคู่รักที่แก้ผ้านอน มีความสุขกับความสัมพันธ์ มากกว่าคู่รักที่สวมชุดนอนถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการแก้ผ้านอนนั้น นอกจากจะช่วยส่งเสริมเรื่องบนเตียงแล้ว ยังทำให้มีความใกล้ชิดกันและรักกันมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย ซึ่งสาเหตุก็มาจากการหลั่งของฮอร์โมนออกซิโตซินนั่นเอง ซึ่งฮอร์โมนนี้จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นและเครียดน้อยลง ห้า ลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลและไขมันรอบเอว ทำให้หลับสบาย จากรายงานที่ตีพิมพ์ใน The Huffington Post พบว่าการนอนหลับในระหว่างที่ร่างกายเราปรับอุณหภูมิลดต่ำลงในตอนกลางคืนนั้น ร่างกายเราจะเพิ่มโกรทฮอร์โมน และปรับลดฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดลง ซึ่งดีต่อสุขภาพการนอน ทำให้เราหลับได้ดีมากขึ้น หก ลดความเสี่ยงโรคเบาหวาน การแก้ผ้านอนนั้นจะช่วยทำให้ร่างกายไม่ร้อนจนเกินไป โดยการศึกษาซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ New York Times เปิดเผยว่าในร่างกายเรามีไขมันชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไขมันสีน้ำตาล ซึ่งร่างกายอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสม ก็ช่วยให้ร่างกายมีไขมันสีน้ำตาล ซึ่งเป็นไขมันที่ดีต่อร่างกายมากขึ้น และเมื่อร่างกายมีไขมันดีสูง การไวต่อการตอบสนองของอินซูลินก็จะดีขึ้น ส่งผลทำให้ความเสี่ยงโรคเบาหวานลดน้อยลง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ